สวัสดีค่ะนะคะ เข้าสู่ช่อง ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ <coughs> มาดูบ้าน ตรงที่ป้าคำใสยืนอยู่นี้ก็คือตลาดน้อยป้าคำใสนะคะ ตรงมาตรงนี้ นี่ก็คือสามแยก อันนี้ทาง โค้งนี้จะเลี้ยวไป บ้านกกอก ของลุงพลนะคะ นี่ก็มุมนี้แหละค่ะ นี่ ตลาดน้อยป้าคำใสนะคะ เนี่ยตรงนี้ ตลาดน้อย จากนี้ไปนู่น นี่ค่ะ ก็ บ้านหนึ่งหลังนะคะบ้านหนึ่งหลังพร้อมที่ดิน 500,000 บาทนะคะ พร้อมที่ดินด้วยนะคะ บ้านก็ นี่แหละค่ะ ก็ที่ก็ ติดถนนเลยนะคะ มาทางนี้ มาตรงนี้ ก็มาถึงต้นนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ตรงไปนะคะ ตรงไปจนติดถนนนั่นแหละ แล้วก็มีห้องน้ำก็ต้อง ห้องน้ำนี่ก็น้ำภูเขานะคะ นี่ค่ะ ต้องซ่อมแซมเอานะคะ นี่ก็เป็นเหล็กหลังคาเหล็กนะคะ เนี่ย แล้วก็มีห้องนอนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปูพื้นให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เปิดประตูเลื่อนนะคะ ถ้าเปิดขึ้นก็มีแสงสว่างนะคะ นี่ นี่ แล้วก็มีห้องนอนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็จะขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ 12 ต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตลาดน้อยนี่ก็ให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนป้าคำใสเคยมาขาย นี่แหละ ขายของอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็บ้านป้าคำใส ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ